สวัสดีจ้าพี่น้องทุกท่านผู้ชม มื้อนี้แม่ตูนคิดฮอดพี่น้องก็เลยมานั่ง <laughs> ทอดอันเขียบหมู แคบหมูนะ ว่าเขียบหมู ทางลาวฮ้องเขียบหมู ทางนี้เพิ่นฮ้องแคบหมูพี่น้องเอ้ย โอ้ย ระวังดีดใส่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้แม่ตูนพามากินแคบหมูเด้อจ้า ทอดอยู่ในบ้านพ่อสุกก็ฮ้าย บ่ให้ทอด น้ำมันหมูกระเด็นใส่ว่าทั่วหมดว่าซั่น <laughs> แม่ตูนก็เลยยกหม้อมาทอดอยู่นอก เอาไว้กินกับส้มตำพี่น้องเอ้ย สิตำส้มตำกิน แต่บ่ว่าแต่ส้มตำในตู้นั่น กินกับข้าวล้าๆก็ได้ ของมักแคบหมูนะพี่น้อง ซื้อที่เขาหั่นแล้วน้ำมันมันน่ะนะ น้ำมันติดหนังนะพี่น้องจ๋า โลหนึ่ง 90 บาท เอาไว้ทอดกิน ยามไปเฮ็ดงานกะ กินแคบมันกับแจ่วปลาร้ากะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหั่นเรียบร้อยแล้ว อยู่ตลาดนัดก็ลอยนี่ มาเลิกงานแล้วแวะเพิ่นเนี่ย เป็นตอนเป็นตอน พี่น้องจะเห็นหรือบ่เนาะ คันบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่สุภาพถ่ายให้ดูก็ขออภัยนำหลายๆจ้ะพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกล ฝั่งลาวฝั่งไทย ในประเทศต่างประเทศ มื้อนี้แม่ตูนจะได้พาพี่น้องมา ทอดแคบหมูไว้กินเองจ้า ถ้าเห็นกะ หรือบ่เห็นก็ขออภัยหลายๆ แม่ตูนจะตั้งกล้องไกลเด้ ถ้าบ่ตั้งกล้องไกลบ่ได้ เดี๋ยวสักพักมันกะสุก บ่ต้องเอากรอบปานใดพี่น้องเอ้ย เอาพอดีงาม พอดีกินแบบใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆ ยามมื้อเช้าหั่นเนาะ แซ่บๆเด้ แซ่บกับผู้มัก คักกับผู้กินเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้หดดอกไม้ซ้ำแม่ตูนก็ดี มาฮอดเฮือนค่ำมืดหลายก็ยังบ่ทันหดดอกไม้ อาบตั้งแต่น้ำแล้วก็ถ่ายเสื้อผ้าออกมา ทอดแคบหมูไว้ พ่อสุกเพิ่นเอาไปทอดอยู่นอกเด้อ บ่ต้องทอดอยู่ในบ้านเด้อ ว่าซั่น น้ำมันมันกระเด็นทั่ว มดมันขึ้นตึก มดมันหามเด้ มันหอมน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 คุณลูกคุณหลาน คุณพี่คุณน้อง ทั้งใกล้ทั้งไกล ในประเทศต่างประเทศ มา มา ทอดแคบหมูสู่กันกินกับแม่ตูนเด้อจ้า บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ นั่งทอดเขียบหมูนี่ละ เลิกงานมาก็มีหยัง มีแต่งาน คนเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานสิได้สแต็กบ่เนาะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เด้อ พูดบ่เพราะก็ดี <laughs> ต้องใส่ไฟอ่อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ดอกไม้แม่ตูนก็งามๆ เดี๋ยวแม่ตูนสิได้หดก่อน พี่น้องรอถ่าแป๊บหนึ่งเด้อ หดดอกไม้ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง บ่หดบ่ได้ได้ มายามมื้อแลงกันแยงอยู่พี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อ บ่สุภาพก็ดี ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใส่สองบัว บ่ได้บัวเดียวบ่นั่นดอก บ่เลาะ มันบ่เปียก ขออภัยเด้อ แม่ตู้ไปเอาน้ำมาหดดอกไม้ ป้าพี่น้องอยู่ผู้เดียว <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ หดบ่ได้เด้ มันก็อยากกินน้ำกินในคือกัน บ่มีเพียงดอก แม่ตูนชอบไปนี่พี่น้องเอ้ย พอได้ซื่นหูซื่นตา เลิกงานมาได้เห็นแล้วก็สบายใจสบายตาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ หดผักแล้วล่ะ หดดอกไม้แล้วมันแม่นผัก มาคนอันนี้ก่อน แม่ตุ่นทานแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันมันเราก็เอาไว้ทอดอีก กินได้เลยพี่น้อง น้ำมันแบบมันหมูแบบธรรมชาติ แม่ตุ่นบ่ได้ค่อยใส่น้ำมันอันพืชปานใด มีแต่ใส่น้ำมันหมูไปซี้แหละในบ้าน กินแบบนี้ละง่ายๆ <laughs> เวลาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาทอดแคบหมู แม่ตุ่นกับป้าพี่น้องนั่งดูหม้อ <laughs> หม้อกระทะทอดแคบหมู สิลาพี่ลาน้องไปก่อน พอหายคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ มาดูยายตุ่นนั่งขมกคนเดียวนี่ ทอดแคบหมูอยู่ ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามนะจ๊ะ ขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆนี่เด้อ แม่ตุ่นคนสู้งานจ้า ยังรักและคิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย